สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูไฟท์ที่ผมต่อยแล้วผมรู้สึกว่าประทับใจมากที่สุดครับ แต่ก่อนจะดูคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ผมด้วยนะครับ ไฟท์นี้ครับมันเป็นไฟท์ที่ผมภูมิใจ เป็นไฟท์ที่ผมแบบดีใจที่สุดในชีวิตการต่อยมวยของผมเลยครับ คือไฟท์ที่ผมชิงแชมป์เส้นแรกนะครับ แต่ไฟท์นี้ผมไม่ได้ต่อยดีไม่ได้ต่อยอะไรเลยนะครับ แต่พ่อผมสัญญาว่าถ้าเกิดลูกคนเนี้ยได้แชมป์เส้นนี้ให้พ่อพ่อจะเลิกเหล้าให้เลยครับ ผมก็ตั้งใจต่อยนะ แล้วคอยดูว่าผลมันจะเป็นยังไงครับมาโอเคครับนี่ครับ ผมอยู่ฝ่ายแดงนะ คู่ที่ชิงแชมป์กับผมอยู่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดีใจมากๆที่รู้สึกตัวเองว่าได้ไปชิงแชมป์เวทีอ้อมน้อยนะครับนี่ครับเชฟบุญธรรมมาจอดมงคลให้ผมนะครับ ไฟนี้ผมก็ไม่ได้ต่อยดีนะ แต่แค่ว่ามันมีความรู้สึกดีๆกับไฟนี้ครับเตะมาเหรอดูจังหวะดูสวยงามสวยงาม ไม่ได้อาวุธร้ายแรงไทยนะครับ แค่ออกอาวุธเหมือนคมนิดนึง <laughs> นะครับยกแรกก็จะไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับ แต่แค่อยากให้รู้ความรู้สึกในไฟนั้นครับ เตะขาไปที่หนึ่งครับ เห็นไหม นี่ครับ ชิงแชมป์เห็นไหมครับร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับสิบหมื่นสิทธิ์เชฟบุญธรรมกับ วาฮิตแสงมรกตนะครับ เตะมา ยกบางนิดหนึ่งครับ ไฟนี้เก่งมากครับ เพราะมันเป็นการชิงแชมป์ไฟแรกของผมเลย จากเด็กน้อยคนหนึ่งที่ไม่คิดว่าจะได้ชิงแชมป์ครับ แต่ก็ เหมือนว่าฝันเป็นจริงอ่ะที่ได้ชิงแชมป์ เตะขาไปที่หนึ่งครับนี่ เตะขาคืนเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรยกบังได้ โอ้โหต่อยมาเหรอต่อยมาเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรยกแขนจังหวะจังหวะยกบางพอดี เตะซ้ายไปที่หนึ่งครับนี่เห็นไหมต่างคนต่างหาจังหวะเพราะมันเป็นการชิงแชมป์ ไม่อยากพลาดทั้งคู่ครับ ต่อยเอ้ยโดนโดนโดนหรือเปล่าโอ้โดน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 มืนนะจังหวะกินนี้มืนแต่ว่าเราต้องทน ต่อยหมอโอ้ยเอาเฮ้ยฟันคืนต่างคนต่างโดนเขาโดดแทงผมผมฟันคืนครับเจ็บทั้งคู่ ถีบมาเหรอมาดิมาดิ ถีบคืน ต่อยอืมเขาจะเน้นต่อยครับเพราะว่าเขาอ่านมาว่าผมกลัวหมัดแต่ผมก็ ทำให้จุดที่เรากลัวให้มันเป็นจุดแข็งให้ได้ครับ ต่อยมาถีบฮะจังหวะที่เขาต่อยเราก็ถีบทำลายจังหวะ เตะขาพยายามยกบังครับ เตะโอ้ยเห็นไหมครับหัวเข้าก้านคออ่าหมดยกแรกครับยกแรกก็ไม่มีอะไรแต่ การชิงแชมป์นะครับเขาให้คะแนนเป็นยกนะครับยกที่สองครับเริ่มครับ พยายามเดินเข้าหาครับเพราะว่าพี่เลี้ยงไม่ให้ถอย เตะมาก็ยกบางต่อยอืมต่อยเหรอต่อยเหรอฟันคืนดี อืม เห็นไหมครับเขากดแขนผมอยู่เลยเขาแข็งแรงเขาแข็งแรงแต่อาวุธตอนนั้นผมแค่เตะซ้ายเป็นอย่างเดียวนะฮะเตะซ้ายอย่างเดียว อาวุธไม่ได้น่ากลัวเลยตอนนั้นประมาณห้าปีที่แล้วนะครับ เตะซ้ายไปทีหนึ่งเตะซ้ายไปทีหนึ่งเห็นไหมครับเริ่มแล้วซ้ายเริ่มแบบว่าเริ่มออกอาวุธแล้ว แทงไปทีหนึ่งครับอืม ลัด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 ตีคืนมาดิมาดิมาดิ โหนโหนโหนอ่าดูจังหวะซ้ายผมนะผมตอนนั้นผมเตะซ้ายแบบว่าเนียนมาก ไม่ได้ชมตัวของนะแค่แบบ เนียนจริงๆ <laughs> ดึงดึงมาดิมาเนี่ยจังหวะหลอกนิดหนึ่งหลอกนิดหนึ่งโยกซ้ายโยกขวาเตะซ้ายไปทีหนึ่งเห็นไหมครับซ้ายเนียนมากอืม มาดิมาดิ ต่อยเหรอต่อยเหรอเตะซ้ายไปทีเตะซ้ายสองทีเลยครับดึงหลบอืม ดึงเตะโอ้โหแทงตูดแทงตูดไปทีหนึ่งอืมนะการกรรมการแยกครับผมจะเป็นเหมือนไก่แจ้หลบแล้วตีหลบแล้วตีเนอะหาจังหวะหาจังหวะหาจังหวะ ปึ๊บต่อยท้องมาเตะซ้ายไปทีหนึ่งมาดิมาดิ เห็นไหมครับจังหวะยืนมวยผมไม่ค่อยสวยเลยนะตอนนั้นกระโดดกระโดดกระโดดอย่างเดียวเลยพี่เลี้ยงด่ามึงจะกระโดดทำไมวะ ดัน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 แทงไปทีหนึ่งครับอืมจังหวะกี้นี่ฟาวนะไถนาเกิน อืม เดินหาจังหวะหาจังหวะหาจังหวะไป ถีบมาเหรอเตะซ้ายหืมเตะผิดอีกเรา ไม่ <laughs> น่าเลยโยกหาจังหวะโยกหาจังหวะดึงหลบไปทีหนึ่งเห็นไหมครับจังหวะดึงอย่างเดียวเลยแต่ไม่ออกอาวุธ เตะซ้ายมาโอ้โหต่างคนต่างคนหนึ่งเตะคนหนึ่งต่อยครับอืมฟันฟันขึ้นนี่เตะซ้ายไปอืมมาดิมาดิฮะยกคิ้ว ยักคิ้วให้เขาอืมไม่ได้กวนตีนนะครับแค่แบบว่าเฮ้ยเข้ามาดิเราไม่กลัวอ่าประมาณนั้นครับยกสามแล้ว สองยกแรกก็ไม่ค่อยได้ออกอาวุธอะไรครับยกนี้น่าจะออกอาวุธมากกว่าเก่าครับเตะซ้ายไปที่หนึ่งครับมา ผู้ชกผมเริ่มออกอาวุธเป็นแบบเป็นชุดแล้วนะครับตอนนี้ผมก็จะเป็นต่อนิดๆนะเตะผิดอีกโอ้โหฟันฟันโอ้โดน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 อืมดูจังหวะกินนี้ใหม่ครับอ่าดูนะครับดูจังหวะนี้ครับ เตะผิดปุ๊บเขาต่อยมาปุ๊บฟันบวกตัวโอ้โหโดนนะโดนเต็มศอกเลยนะแต่ว่าเขาทนเขาไม่ลง ตี อืมกันไว้กันไว้กันไว้อืมไม่สู้เขาเลยนะ ตอนที่ผมต่อยตอนนั้นผมเป็นมวยที่กลัวนักมวยเข่ามากครับ เตะซ้ายไปที่หนึ่งถีบด้วยไหมเตะเสร็จแล้วเราก็ถีบ หาจังหวะหาจังหวะหาจังหวะอืมต่อยเตะไปอืม อ่ามาโยกหาจังหวะโยกหาจังหวะมาดิเดินเข้ามานะเดินเข้ามามัวโดนซ้ายไปที่หนึ่งครับเห็นไหมครับ อืมแต่ผมเตะคมจริงๆนะตอนนั้น <laughs> เออเตะซ้ายไปที่หนึ่งเตะซ้ายไปที่หนึ่งครับอื แทงโอ้โหดักแทงเมื่อกี้เนี่ยสวยมาก ดึงตีโอ้โหเป็นจังหวะกี้เนี่ยครับดึงแล้วตีครับนะเริ่มได้เหลี่ยมแล้วอ่าเดินหาจังหวะหาจังหวะหาจังหวะนิดนึงเตะดิเตะดิ โยกโยกเบิบเตะมาปั๊บซ้ายไปที่หนึ่งครับ เห็นไหมครับผมออกซ้ายแม่นด้วยตรงนั้นต่อยคืน แทง ตีอืม ตีคืนเห็นไหมครับมาดิว่ามาน่าจะไม่โดนเขาเลย <laughs> ตีไปทีหนึ่งครับอ่าตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนตัวเองจะเป็นผู้ชนะแล้วครับผมก็เริ่มคุมเกมแล้วแต่แค่ยังยกสามอยู่นะเตะไปที่หนึ่งครับอืมหาจังหวะหาจังหวะเห็นไหมกระโดดอย่างนี้ไม่เอานะครับมันไม่ดีเลย แต่ตอนนั้นผม ยังไม่รู้ <laughs> บางแทงไปที่หนึ่งครับเอ้ยเอ้ย ตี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 เอ้าเขาตีอย่างเดียวเลย มามามาบางไว้โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บหรือเปล่าเจ็บหรือเปล่ากินนี้อ่าโยกค่ะโยกหาจังหวะนิดนึง เตะซ้ายไปที่หนึ่งครับอืม อืมแทงเว้ยตีบินตีเห็นไหมพยายามโหแล้วบินตีตีอืมเดินถอยหลังถอยหลังผมจะตั้งรับอย่างเดียวเลยผมรู้ตัวว่าชนะแล้ว ปึ๊บนะฮะรอหาจังหวะสองเออภาษานักมวยคือจังหวะสองนะครับ แทงโอ้โหมาดิมาดิ ตี ตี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 เออตีไปตีไปเออ <laughs> อ่าหมดยกที่สามครับเดี๋ยวมาดูยกที่สี่นะครับมาแล้วครับยกที่สี่พี่เลี้ยงบอกว่ายกนี้ให้ขยันออกอาวุธหน่อยนะถ้าเกิดแม่ขยันเรารับแข้งเขาสองสามทีอาจจะแพ้ได้นะครับเพราะว่าต่อยตอนกลางวันด้วยครับ คู่ต่อสู้ผมเดินอย่างเร็วแล้วครับมันพยายามเหวี่ยงหมัดแล้วเหวี่ยงหมัดเปิ๊บเปิ๊บอาจจะโดนวูบหรือว่าผมซุดผมก็มีสิทธิ์แพ้เลยนะครับ ผมว่าไอ้ นี่ตีอ่า มาดิมาดินะพยักหน้าใส่เขาว่าเอ้ยอย่าเดินเลย <laughs> เหนื่อยจังหวะนั้นเหนื่อยเตะซ้ายไปที่หนึ่งครับเมื่อมาดิมา นี่นี่ ฝันไปที่หนึ่งครับอือ เอ้ยหัวออกนอกเชือกกรรมการเอ้ย อ่ากรรมการแยกก่อนแยกก่อน ผมเสียเปรียบหัวแล้วออกนอกเชือก มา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 เตะไปดิถอยอย่างเดียวไม่เอานะแทงไปที่หนึ่ง เฮ้ยกรรมการอย่าบังโอ้ยต่างคนต่างโดนครับต่างคนต่างโดนเตะซ้ายไปที่หนึ่งครับเอ้ยจับเชือกเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมจังหวะนี้รู้สึกตัวไม่ดีแล้วว่าโดนหมัดไปรู้สึกมึนแทงไปที่หนึ่ง ไทย ตี ตีตี ตีเออตีเออเริ่มขยันแล้วเพราะว่าดอกตะกี้ผมล้มผมเริ่มแบบว่าเขาเริ่มมาสู้สีกับผมแล้ว ต่อยไปที่หนึ่งครับมามาเตะซ้ายไปที่หนึ่งครับต่อยไปโอ้ยเมาเมาเมาหรือเปล่าเมาหรือเปล่า เตะอู้แทงแทง ตีโอ้ ขวางไว้ขวางไว้ตีเสร็จแล้วก็ขวางไว้อืมจังหวะดีหาจังหวะหาจังหวะเตะซ้ายไปที่หนึ่งทีไปต่อยไปที่หนึ่ง ตีตีตี ตีตี ตี ตี ตีไม่รู้ใครตีผมตีไปก่อนตีเออ มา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  เออขวางไว้เห็นไหมพอตีเสร็จแล้วเราก็ขวางไว้เพื่อว่าไม่ให้คู่ต่อสู้ตีสวนเราได้ ทีบเหรอ มาดิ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 เตะซ้ายไปที่หนึ่งครับอืม หาจังหวะหาจังหวะหาจังหวะ แทง ต่อยไป เตะโอ้ยเอาแล้ว ผมก็โดนนะจังหวะนี้ เตะซ้ายไปที่หนึ่งแทงโอ้โดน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 แทงไปที่หนึ่ง แทงไปที่หนึ่ง ตีโอ้ โหนเชือกนะเขาบอกว่าฮูโหนเชือกโหนเชือก เตะซ้ายไปที่หนึ่งครับอื เตะโอ้ต่อยไปที่หนึ่งเตะซ้ายไปที่หนึ่งอ๋อหยุดหยุดโดนซ้ายหยุดเลยครับเห็นไหมครับโอ้โหหมดยกที่สี่ได้แข้งตะกี้นี่ครับ ถึงกับแบบว่าราคาตอนนี้ผมก็เป็นต่อแล้วดูจังหวะนี้ครับเห็นไหม เตะซ้ายไปที่หนึ่งครับเขาหยุดเลยเขาจุกเขาจุกสงสัยจุก เตะปั๊บต่อยดูดูจังหวะนี้อืมให้ได้ดูภาพช้าอ่ะเริ่มยกสุดท้ายนะครับตอนนี้ผมก็ได้เปรียบคู่ต่อสู้ไม่มากนะได้เปรียบนิดๆเอง ก็ชิงดำนะครับยกนี้ เตะซ้ายไปโอ้ยมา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 จังหวะพอเราคุมเกมได้แล้วเราพยายามใช้ศอกเยอะๆครับ ต่อยคืนมาดิ ฟันเออ เตะซ้ายไปที่หนึ่งครับเห็นไหมครับผมเตะซ้ายแม่นเตะซ้ายที่หนึ่งครับ แทงไปที่หนึ่งต่อยไป ตีตี ไม่ตีอีก มามา จังหวะ ถอยอย่างนี้ไม่ดีนะครับเตะซ้ายไปที่หนึ่งแต่ว่าตอนนั้นผมไม่รู้ เราพยายามดันเขาไว้ถ้าเกิดเราชนะเราพยายามดันเขาไว้ถ้าเกิดคะแนนมันสูสีผมถอยเงี้ยมีสิทธิ์แพ้แต่ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าชนะขาดแล้วครับฮะพยายามเตะมือเตะคืนครับ แทงไปทีหนึ่งครับการเห็นไหมครับ พอเราจะเตะไปปุ๊บเราก็ขวางกันไว้อย่างงี้คู่ต่อสู้จะทำไมเราไม่ได้ หนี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 เร็วอย่างเร็วเลยผม ถีบไว้ตีตี รัดเอาไว้โอ้ยเขาตีเต็มหลังเลยตะกี้นี้ นี่ ฝ่ายน้ำมันบอกใช้ศอกเยอะใช้ศอกเยอะพอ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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพอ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 อ่ารัดเอาไว้รัดไว้เออรัดเอาไว้ <laughs> ดูเวลาดูเวลานิดนึงกี้นี้ เตะซ้ายไปทีหนึ่งครับเห็นไหมครับ เตะซ้ายแบบว่าแม่นด้วยตอนนั้น เห็นไหมครับพยายามพอเราชนะแล้วเราป้องกันตัวเราดีๆซ้ายขวาอย่าตกครับซ้ายขวาอย่าตก ทีบไว้ กันไว้อ่ากันไว้แล้วกอด เนี่ยล็อกเอาไว้อย่างเดียวเห็นไหมครับ นี่เป็น ไม่ใช่ว่าไม่อยากออกอาวุธนะครับคือว่ายกห้าผมรู้สึกว่าเราชนะแล้ว เราเลยป้องกันตัวอย่างเดียว อ่าหมดยกที่ห้าครับก็เป็นไฟท์ที่ผมรู้สึกว่า เราทำได้อะเราทำให้พ่อของเราแบบว่ารู้สึกภูมิใจในตัวเราที่เราสามารถได้แชมป์เวทีมวยช่องสามอ่ะอย่าดูประกาศคะแนนนะครับ นี่ครับประกาศคะแนน ผมว่า เราต้องชนะเราต้องชนะ ร้องไห้นะพอกรรมการประกาศเสร็จผมก็ ร้องไห้เลยนะว่านี่ครับ ที่ผมได้แชมป์ครับก็ รู้สึกดีใจที่สุดเลยครับที่เราทำให้พ่อเราเห็นว่าเรามีเข็มขัดแชมป์ได้ครับก็นี่แหละครับเป็นไฟท์ที่ผมประทับใจที่สุดเลยนะครับก็ ดีใจอ่ะพูดไม่ออกครับตอนนั้นนี่แหละครับเป็นไฟท์ที่ผมประทับใจที่สุดในชีวิตการต่อยมวยของผมมาเลยครับหนึ่งคือได้แชมป์เส้นแรกเวทีมวยช่องสาม สองคือทำให้พ่อผมที่แบบว่า กินเหล้ามาแบบว่า หลายปีเลยแหละประมาณตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็เห็นพ่อผมกินเหล้า แล้วตอนนี้เราสามารถทำให้พ่อเราเลิกเหล้าได้ผมก็นี่แหละครับความภูมิใจที่สุดในไฟนี้ครับแต่คลิปนี้มีอะไรพิเศษมากกว่านั้นคือ นี่ครับ พวงกุญแจโค้ชนายนะครับผมจะถามคำถามนะครับเอาคำถามที่ทุกคนรู้เลยนะครับผมอยากถามว่า ทีมงานไมเมเนสมีพี่เนสลูกหมีพี่บอยพี่ก๊อฟ พี่เอ็มพี่ชาร์ปผมแล้วก็เพียว อายุเท่าไหร่ครับแต่ละคนเนี่ยอายุเท่าไหร่ทุกคนก็ลองไปศึกษาดูแล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยครับผมจะเรียกห้าคนนะคนที่ตอบก่อนเลยนะครับผมจะแจกให้ห้ารางวัลนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆครับแต่ก่อนจะจบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ผมนะครับแล้วก็ใน Facebook ก็อย่าลืมไปกดติดตามโค้ชนายแล้วก็ TikTok โค้ชนายแล้วก็ ไอ จี โค้ชนายนะก็อย่าลืมไปกดติดตามในนั้นด้วยนะครับคลิปนี้จบแล้วครับบ๊ายบาย